สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระสถิตกลางใจไทยทั้งหลาย พระเกียรติยศลือเลื่องเกริกกำจาย พสกถวายสดุดีองค์มาตา น้ำพระทัยพระกรุณาที่หาญมั่น แม้นฝ่าฟันผองภัยยังไปหา เพื่อปัดเป่าบรรเทาทุกข์ปวงประชา ให้ผ่านพ้นวันเวลาอันร้าวราน สองพระหัตถ์โอบอุ้มจึงคุ้มราษฎร์ ชนทั้งชาติปราศจากทุกข์เป็นสุขศานติ์ พระราชกิจทอุทิศพระราชทาน เพื่อสืบงานสานคุณค่าประชาชน ราชมงคลสุวรรณภูมิจึงเบิกฟ้า เชิญปวงเทพเทวาประทานผล เสกพระพรถวายชัยบันดาลดล มิ่งมงคลพร้อมพรั่งจีรังเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า กองบริหารทรัพยากรนนทบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลสุวรรณภูมิ